เนี่ยโทรศัพท์เรามันช้ามันรีเลย์ เสื่อมมากเลยโทรศัพท์นี้ พูดนะพูดได้แต่ห้ามพิมพ์ ห้ามพิมพ์ห้ามเขียนลงเป็นตัวเลขโดนเหลืองค่ะแกบอกอย่างเงี้ยโดนเหลืองแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะนั่นแหละเขาก็เลยสรุปออกมาได้เป็น10กว่าเน็ต มันทำให้เราแบบเสียโอกาสหลายอย่างเลยถึงบอกว่าแล้วโทรศัพท์ช้าเนี่ยบางทีก็ทำเป็นเนี่ยที่เราก็เลยไม่รู้ ก็เลยไม่กล้าพิมพ์ ถ้าเลี่ยงได้ไม่พิมพ์ก็ดีแป้นี่มีนะจ๊ะว่าแม่เหมือนจะไม่สบายน้องฟ้าเดี๋ยวแม่กินยาก่อน เหมือนจะไข้เนี่ย บอกไม่ถูก เกลือ น้ำปลาไปเร็ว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  แป้งเด็กด้วยหมู จดรายการ จะไปซื้อของพูดแล้วมันหลายจุดหลายจ้าว่าใบเล่มไหนเป็นเล่มไหนจ้ะ ก็ยังว่าเมื่อกี้ก็เล่าให้พวกเด็กๆลูกๆหลานๆเข้ามาแล้วก็ เข้ามาทักทายกันเขาก็ไปแล้วก็บอกว่าไอ้พิมพ์อย่าเพียงเล่นเกมแล้วเข้าไปอยู่ ในจำนวน 5,000 คนนี้เข้าถึง 5,000 คนน่ะเขาก็ฉลองแจกดาวในจำนวน 5,000 คน คุณเบญจมาศขอบคุณมากๆนะคะที่มาแวะมาเวียนมาคุยกันมามีอะไรก็ไป เลย เราจะได้ไปเลย ของเล่นนะไปดูที่ห้าง กับเร็วกันสักหน่อย วันนี้ เปล่าก็ว่าจะอันนี้อยู่ไลฟ์ไปไลฟ์มาก็เลยมาไลฟ์ช่องนี้อีก ก็เลยมาพูดคุยกันหน่อยนะคะนามสมมุติ สวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ เข้ามาเป็นเพื่อนกันหน่อยมาคุยแป้นี่มีนะจ๊ะว่าแม่เหมือนจะไม่สบายน้องฟ้าเดี๋ยวแม่กินยาก่อน เหมือนจะไข้เนี่ย บอกไม่ถูก ข้อยาวขนาดทำเป็น A B C จนถึงตัว R จุดหมายปลายทาง วันนี้หนูไม่ได้เรียนหนังสือหนูเรียนหนังสือเปล่านี่แม่จำถูกไหมเนี่ยแม่แล้วเดี๋ยวแม่จะฉีกไว้ แม่จะฉีกไว้ก่อน ซื้ออะไรมั่ง ซื้อน้ำมันพืช น้ำมัน อันเรื่องตัวเลขต้องหลีกเลี่ยงเลย หลีกเลี่ยงถ้าใครพิมพ์ไปผิดก็รีบไปตามลบซะอย่างเงี้ยใครพิมพ์ไปอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์แล้วก็ลบทุ่มหนึ่งจะมาไลฟ์อีกช่องหนึ่ง อันนี้สัก6 โมงอีกครึ่งชั่วโมงไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเนาะนั่งคุยกันสนุกสนานเดี๋ยวแม่จะฉีกไว้ แม่จะฉีกไว้ก่อนซื้ออะไรมั่ง ซื้อน้ำมันพืช น้ำมัน ไหนเนาะจดไว้ไหนเนาะซื้อของนี่พี่น้อง จดใส่อันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่าตัวเองจดอะไรไว้ยังไง บางคนเขาก็นั่นเนาะ เขาก็พิมพ์มาด้วยความเคยชินขนาด พวกนี้เขาก็แบบได้ผ่านกี่ขั้นตอนขั้นตอนแล้วเนาะเขาก็ฟ้า ข้าวเหนียวน้องฟ้าไปไหนเนี่ย กล่องไอ้นั่นไปไหนเนาะ พลาสติก โอ้ข้าวหายแล้ว โอ้เป็นยังไงแล้วไปถึงไหนแล้วคะ เพราะว่าเขาโดนมาเขาพิมพ์ตัวเลขลูก8 ขวบอยากเล่นไอ้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าพูดไอ้นี่มีตัวหนึ่งนะจ๊ะโอ้แม่เหมือนจะไม่สบายน้องฟ้าเดี๋ยวแม่กินยาก่อน เหมือนจะไข้เนี่ย บอกไม่ถูก ตัวแปลตัวอะไรให้อย่างเงี้ยแต่อีกเครื่องหนึ่งมันแปลเป็นภาษาไทยให้เลยแต่ทางนี้เขาแปลอีกเครื่องนี้มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาอย่างเงี้ยเราก็ไปดูอ้าวเครื่องนี้มันแปลเป็น อันผัดก็จะได้ผัดให้เพื่อนกินมื้ออื่นนำเพื่อนชอบหลายเพื่อนอยากกินหลายว่า คุณยายแกเนี่ยอายุมาก84แล้วแกก็โพสต์หน้าว่าคุณยายยังทำกับข้าวเองได้อายุเท่านี้เท่านี้ทำกับข้าวเองได้นะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพูดกับ อะไรนะเขาอ่านมาอยู่พูดอยู่จำไม่ได้ เขาบอกมันไปเข้ากฎอยู่กับนี้คือประมวลคำพูดออกมาตีความออกมามันอยู่ไปลบต้องเยอะแยะก็ไม่เป็นไรอันไหนที่เรามีโอเคค่ะถอดกระโปรงเข้าห้องน้ำเลยนะลุงนะเปิดไฟนะคะ โอ้เก่งจังเลยเนาะ มาแล้วก็ขึ้นเลย ดูสิ อันว่าเอ้าเราคือมาไลฟ์ช่องนี้สันนิโดนี่ เปิดช่องหน้าไอ้นี่ โอ้เป็นยังไงแล้วไปถึงไหนแล้วคะ เพราะว่าเขาโดนมาเขาพิมพ์ตัวเลขลูก8 ขวบอยากเล่นไอ้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าพูดเพลงมันมีเพลงเทมเพลตเทอมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ผสมใส่เราก็ไม่รู้เนาะ ไปลบเยอะแยะเลยหนูเอ้ย ป้าก็เลยแอดของพ่อนั่นแหละ <coughs> โอ้ป้าเร็ว ไปเสร็จละจดได้ละ
ไหนขอลองดูหน่อย
ถือไว้ลูกสบายเราอีก เพราะฉะนั้นตัวหนังสือไม่ค่อยมั่นใจแต่เขาก็คุยกันอยู่นะพิมพ์เป็นตัวหนังสือพิมพ์เป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย แม่ทักถูกคนไหม <laughs> แต่มีความรู้สึกว่าแม่ทักถูกนะแวะมาทักทายจ้าคุณป้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย แม่จดรายการซื้อของ เอาไว้หัวกระดาษจ้าไปไว้หัวมองไหนจ้า แล้วเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะนั่นแหละเขาก็เลยสรุปออกมาได้เป็น10 กว่านั่งอ่านหลับไหมพี่น้องง่วงง่วงมากเลยจน4 โมงว่าพาขึ้นไลฟ์เปิดตาไว้เอ้า ตื่นขึ้นมาจน4โดนลบคลิปเยอะๆเนี่ย เมื่อวานเนี่ย2 คลิปค่ะ20 นาที คลิปเช้าช่วงเช้าเมื่อวานที่ไปนั่นฝนมานะแล้วทีนี้ แม่จดไว้ว่าพ่อบอกว่าให้ซื้ออะไรมั่ง ไปเร็วเร็วเร็วคนดีไป คนดีไปปิดประตูหน้าต่างนะคะเก็บของก่อนเตรียม เตรียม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  มันก็ไม่ได้สร้างรายได้อยู่แล้ว แล้วก็ภาพที่สร้างรายได้ตอนนี้ภาพนิ่งสร้างรายได้นะ เขาบอกว่าให้โพสต์ภาพ พิมพ์อะไรห้ามโพสต์ลงแต่ว่าพูดนะพูดได้อยู่ เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า ลูกสาวเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะนั่นแหละเขาก็เลยสรุปออกมาได้เป็น10กว่าดูกัน บุญร่วมชื่นนอกอินแฮน จดไว้ก่อน ที่แรกป้าพิษอ่ะที่ไลฟ์อีกช่องเพจเสื้อสีส้ม บาททีนี้ restart โทรศัพท์ใหม่หรือว่าใส่กระเป๋าเสื้อไว้ลูกใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เดี๋ยวแม่จะปิดโทรอันนี้นะโอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเอาแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะอันนี้ก็ต้องดูตัวเอง ยังอยู่ไหมเนาะ ถ้าพิมพ์เป็นตัวหนังสือ ไม่เป็นไรมั้งแม่ไม่แน่ใจแกเข้ามา แกก็ ประเภทติดเหลืองน่ะติดเหลืองแบบงงๆ ทักออกไปทางโอน้องโอ น้องโอ น้องสาวหยุดก่อน restart ใหม่ก่อน เดี๋ยวก็ได้มานั่งเสียใจเสียดายเวลาอีกเพราะมัน บางคนเขาก็นั่นเนาะ เขาก็พิมพ์มาด้วยความเคยชินขนาดพวกนี้เขาก็แบบได้ผ่านกี่ขั้นตอนแล้วเนาะเขาปัญหาหลายกับว่ามักเดียวบัดนี้ ก็เลยเอาดูก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวช้าหน่อยสักพักเนาะอยู่เป็นหมู่กันเนาะจ้าเนาะ เด้อจ้าเด้อ ร้าน20 บาทใหม่เนี่ยมันปิดแล้ว ร้าน20 บาทเก่าน่ะยังไม่ปิด เอ้า นั่นไปไหนล่ะข้าวเหนียวแต่ทีนี้ แม่จดไว้ว่าพ่อบอกว่าให้ซื้ออะไรมั่ง ไปเร็วเร็วเร็วคนดีไป คนดีไปปิดประตูหน้าต่างนะคะพูดนะพูดได้แต่ห้ามพิมพ์ ห้ามพิมพ์ห้ามเขียนลงเป็นตัวเลขโดนเหลืองค่ะแกบอกอย่างเงี้ยโดนเหลือง คุณเบญจมาศขอบคุณมากๆนะคะที่มาแวะมาเวียนมาคุยกันมามีอะไรก็ไป หมด มานั่งคุยกัน <laughs> หนังสือเนี่ยไม่มั่นใจว่าได้ไหมแต่บางคนหลายคนชื่อโอจ้าเอาจ้าชื่อโอสวัสดีนะลูกโอนะเขาอายุ3 ขวบมันก็พิมพ์เป็นตัวเลขแล้วก็โพสต์ไว้ว่าอยากไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็โดนแล้วอีกคนนึงก็ทัก ไม่มีปัญหาเนาะ ลองทำดู บางทีทำไปแล้วมันสะดุดมันก็เซ็งๆแหละทีเนี้ยเจอมาฟังสักหน่อยผมร้อง ไปไหนเนาะจ้าคุณแดงเชิญนะคะไอ้นี้ก็ต้องดูตัวเอง ยังอยู่ไหมเนาะ ถ้าพิมพ์เป็นตัวหนังสือ ไม่เป็นไรมั้งแม่ไม่แน่ใจอีกคนหนึ่งเขาขึ้นมาไลฟ์เสร็จเขาก็มาสรุปเขาบอกว่าไอ้หนึ่งหน้ากระดาษหนึ่งหนึ่งหน้ากระดาษหนึ่งนี่ข้อหนึ่งนี่เป็นไปดูร้านสินค้าไปดูพาไปดูของเล่นสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศโอ้ยน้องวันนี้ก็เจอโทรศัพท์เพราะว่าภาพนิ่งเราเยอะเนี่ยบางทีเราได้ภาพมาอย่างเงี้ยบางทีไปเอาตรงนู้นตรง